ข้าตรงอำพัน
กุมารดูดรกครับ
โอ้เขามันเปิดตลาดสวยตลาดบุญก็ได้
โอ้สวย นี่เนื้ออ๋อเนื้อมันพุน
ครับผม
มันสิสังเกตได้เนาะ
ครับผมอันนี้เป็นนี่ง่ากลายเป็นหินครับนี่
นี่แล้วงากลายเป็นหิน
ครับผม
นี่งากลายเป็นหิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้
ฟอสซิลนะ
วางวางวางโฟกัส โอ้นี่งางางาสร้างน้อยติ
ไอ้สร้างโต๊ะเมครับขนายอื่นขนาย
สร้างตัวแม่ เขาเอิ้นขนายป่ะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวสะท้อนแสง
อันนี้เป็นว่าเหรียญครับซ้อมว่าเหรียญนะครับ
นะ คะคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เคารพรักทุกท่านนะคะเอามือนี้
คำเตือนไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้นหากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ
สถานที่ตรงที่จอดรถ
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผู้เล่าพามาดู
ทางด้านทิศเหนือของวัด ทางเมน
หนังประกำช้างนะครับหนังประกำช้าง
ตอนนี้ก็มีรถคันใหญ่หมอลำจอดอยู่
เจอกับนี่ พ่อค้ามาจากไหนครับพ่อค้าเนี่ย
อยากให้ขยับออก
จากสุรินทร์ครับผม
สุรินทร์โดยตรงเลยครับอำเภอไหนครับ
ไป มันมอมออีกจักน้อยแต่ว่าท่านได้ไป
ชุมพลบุรีท่าตูมครับ
ท่าตูมนี่ของแท้เลยได้ไหมเนี่ยของแท้เลยเนาะโอ้ดันโดนมาไกลเนาะ
ตอนนี้ แต่ว่าก็สิมีเวลาไป ให้เวลาอีกประมาณจัก
นี่ครับหนังประกำช้างนะครับ ดูกันชัดๆ
ชั่วโมงหนึ่งไปเนาะชั่วโมงหนึ่ง ไอ้ขยับรถออกไปกันว่าท่านได้ไปตอนนี้ไอ้ขยับออกไปด้านนอกไปได้
เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับขนาดช้างยังคล้องอยู่เลยนะครับเพราะว่า
ที่ท่านคณะกรรมการแจ้งมาว่าขอใช้พื้นที่ตรง
หนังนี่จะทนมากนะ
ปกติมันมีจะเป็นไอ้สามเส้น
นี้ เป็นที่จอดรถของพระผู้ใหญ่
สามเส้นเกลียวเกลียวพันเกลียวเกลียวใช่ไหม
ครับผมอันนี้คือแบ่งออกครับ
ที่ท่านจะเดินทาง
แบ่งออก
ครับ
มาร่วม
แบ่งออก
แบ่งออกมาเหลือเส้นเดียวหรือว่าแม่นแบ่งขายมาหรือเปล่าเนาะ
พิธี ในวันสุดท้าย
ไปแบ่งเส้นเดียวครับเออคือว่าสามเส้นมัน
ก็ประกาศเพื่อปฏิบัติ
ตัดยากครับ
อ๋อตัดยาก
เพื่อความสะดวก
ครับ
ในการ
อ่า
ประกอบพิธีต่างๆพระผู้ใหญ่เพิ่นยาง
อันนี้คือหนังอะไรครับเนี่ย
เป็นหนังควายเผือกครับ
ไป
หนังควายเผือก
แต่พอ
หนังควายเผือกเออ
แข็งแรงไปไหน
แมน
ออกเสียงให้มันถือหนังหนังควายเผือกหนังควาย
ให้เพิ่นได้เอารถมาจอดอยู่ใกล้ๆประลัมพิธี
ครับ
เพื่อที่เพิ่นสิมาสู่อาสนะ
โอ้หนังควายเผือกหรือเปล่า
ครับ
สงฆ์
ฟ้าผ่าด้วยป่ะเนี่ย
เพราะว่า
ในสถานที่ยังแห่งนี้โดยความสะดวก
เพราะว่า ผ่าพานี่คล้องสร้างร้านครับแต่ว่าหนังกล้วยเผือกธรรมดากับปกติกับคล้องได้ครับผม
ขอความร่วมมือคณะหมอลำเงินบ่ทันได้จ่ายเงินหมอลำหรอกกรรมการ
คล้องได้เฉยๆแต่ว่าถ้าเป็นฟ้าผ่านี่ดีเลยใช่ไหม
ครับผม
จ่ายหรือยัง
โอ้ ครับ โอ้ยาวอีกนี่เนี่ย
ครับ
ตัด
บนเหนียวบนเนี่ยมันมันมันเป็นน้ำไอ้คนเฒ่าเขาเขาเขามี
แผนก
อัพ
คาถาครับ
ครับปลุกเสกด้วยใช่ไหม
การช่าง
ปลุกเสกมาครับเป็นมีคาถาพร้อม
ปลุกเสก
รัฐมนตรีการคลังนั้นแจ้งมาว่าจ่ายเรียบร้อยแล้ว
มีทำพิธีบวงสรวงยังสิป่ะ
มืองามย่ามดีเขา ทำให้ที่ฝันครับผม
อ๋อต้องมีเลิกยาม
แม่นครับผม
อันนี้คือเครือผูกครับผมเครือผูกเด้อนี่ ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่เครือผูกนี่
มันเป็นเครือผูกหมดครับมันเป็นเขียวขาดครับผมเขาไปในป่าไปนอนวัดนอนว่ามันจะเป็นสิริมงคลแล้วก็การพี่ให้พระแห้งการสิ่งบดีให้เขามาครับ
เออ จ้า กันผีให้
หมอลำรับ
ก็แล้วแต่ที่เว้ากันเอา
จะเป็น
มันก็ได้เงา
อันนี้
โอ้มันมงคลแล้ว
ก็ได้สั่น
ที่
ของสร้างขอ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 งมันเป็นสิริกันกันผีหายภัยแห้งพร้อมครับ
มา เป็น ประธานในพิธี
เออ
คาดว่าจะมีพระสงฆ์
เคยใส่ของสร้าง
แต่สร้าง
มาร่วมพิธี
สร้างยังอยู่อยู่ข้างหลังเลยครับ
โอ้เนี่ย
สวด
อ่า
เชือกเนี่ยมันของช้าง
ถอดถอนพระวินัย
มี
เยอะเลย
แม่ครับ
ประมาณ
มีมีสรรพคุณอย่างแน่ก็
ร้อยห้าสิบรูป
คือเป็นมงคลครับผมเฮาเฮาไปใส่ใส่มันสีเขียวขาดทุกอย่างครับผม
ก็คงจะเป็นคณะสงฆ์
อ๋อของเงินของทอง
วันนี้ก็บางทีมันก็อยู่กับ
ครับผม
หากินหา
โอ้ถ่ายรูปส่งขายไหมเนี่
ครับผม
เจ้า
ย
หนังประกำสร้าง
ภาพ พระผู้เพิ่นนี้
นี่คือหนังประกำช้างครับผม
คณะสงฆ์ทั่วจังหวัดอุดรธานี
หนังประกำช้าง
ไปนิมนต์พระสงฆ์
ได้แล้วปะ
ทุกทุกอำเภอ ในเขต
นี่ครับเป็นหนังครับ
บอกเจ้าขึ้นเงาขึ้นไหน
ฮะขออีกตัว
ที่เท่าไหร่เอา
ของเจ้าของเจ้าก็ได้ยังเงาเพียของข่อยจะมีนึงไหม
<laughs> ขออีกขออีก
บ่บ่จังมาเกี่ย
แต่เอ้ยคนไหนเงานี่พ่อไหนไงดิ
เพราะว่าโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ของ
ไอ้คือเขาได้จังมาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวคุณ
จังมาเนี่ยให้จะหอยข้อลูก
โอ้นี่ครับหนังประกำช้างครับผมหนังประกำช้าง
จังหน่อยนะไปเด้อ จังหน่อยนึงเด้อ
ได้เท่านั้นพ่อ
แต่วันนี้จะพูดเป็นกาเทศมาเทศประมาณบ่ายโมง
อ่า อ่าเอาอันนี้รถเครื่องรางของขลังอันนี้ตะขอสินี่
หลังจากภัตตาหารเพล ญาติโยมรับประทานอาหาร
ครับขอสั่งครับ
ขอสับช้าง
แล้ว
ขอมงคลครับผม
มีการ
เอ่อ
กรรมการกัน
อันนี้เขาเรียกยังเกาะกุมารดูดรกดิ
ทะเบียนนะลุกมาส่งทำบ้าน
กุมารดูดรกครับ
โอ้ก็มันเปิดตลาดสวยตลาดบุญก็ได้
โอ้สวย
เออถ้าไม่ได้จับยังลงตลาดจ้าทำลุกมา
ดูดโชคดูดลาภว่า นะครับกุมารดูดรก
มามาไปนั่งอย่างลูกโอ้ยทำบ้านแต่ว่าไม่ได้ใจขาย
ดูดโชคดูดลาภ ดูดเงินดูดทองนะครับ
อะไรคนนั้นแล้วต้องใช้ขายทำบ้าน
เนี่ย
อากรรมการท่านรับประทานอาหารแล้วประจำหน้าที่ตัวเองนะ
น่าจะขายอยู่
ประจำหน้าที่ตัวเองพระอาจารย์เขา
มีสองตัวครับ
เอาไป
เราพ่อเรา
นะตั้งแต่
มีสองตัวครับ
เรื่องบ้าน
ข้าวป่าลอยฟ้านะก็เอาผ้าอะไรไปบอกว่าเป็นพุทธพัฒน์มงคลผู้ดีของลูก
อยู่บ้านอยู่ตรงนี้ พอกัน แล้วข้างหน้า สองล้านนี่สองล้าน
เอาไป
นั้นจัดวัดไป
หนังประกำช้าง
ได้รับความ
อ่าเป็นความเชื่อของทาง
อุปถัมภ์จากเจ้าอำเภอศรีธาตุ
พี่น้องชาวสุรินทร์เรานะครับผม
เพราะว่า
ทางอีสานใต้เนาะ
ชาวกุยชาวกุย
อาจารย์พระผู้ประสิทธิ์
ชาวกุยป่ะ
ครับ
อ๋อ
ช่วยอื่นช่วย
เป็นหรือว่าเป็นเจ้าอำเภอศรีธาตุ
สวยเออ อันนี้เนาะ
มาเชิญที่
เอ๊ะแล้วแล้วอันนี้ไม้ยังครับเนี่ยไม้ที่มาทำ
อำเภอศรีธาตุ หลายสิบปี
อันนี้ ไม่แมทแอร์
แต่เมื่อคืนนี่วัดที่เขายังไปนอนครับไปนอนวัดบ้าน
ไม้เหมือนแอร์ อ๋อต้องต้องไม้แบบนี้อย่างเดียวบ่หรือยังไง
มันมีหลายใหม่แต่ว่า
เพื่อนไป
หาเครื่องเกี่ยวของสิ่งยากครับ
ไปประมาณจัก
อ๋อที่เขาต้องการแบบว่าเป็นลักษณะนี้
ครับผม
ให้ให้ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่วัดบ้านน้องบัวคนยังไปนอนไปจำวัด
เพื่อ นี่คือขอเห็นไหมครับ
ไปจำอำเภอศรี
ครับ
ขอมันขอดท่องเขามานะครับเคาะเคาะขอดเขามา
ธาตุจะไปนอนสามปีเลย
อ๋อขอดดึงขอดเกี่ยวมาเขามาหาเจ้าของ
ขอ
ครับผม
อนุโมทนา
โอ้ในความเชื่อนั้นนะครับ
คุณหลวงพ่อ
ครับผม
อันนี้เป็นหนังควายเผือก
เจ้าอำเภอศรีธาตุ
คน คนเสื้อกับเสื้อครับคนเออบ่เสื้อกับแล้วแต่หรือว่าเออ
ที่ได้มาเป็นเจ้าเป็นทหารแรก
แต่บ่ได้ว่ากันอันนั้น
ไผไผไผท่า
สอง
เออก็เริ่ม
ไผท่าเป็นสีมงคลนะ
ก็แรก มารวมเป็นที่ในงาน
มันก็แล้วแต่ความเชื่อของใครเนาะ
คาดว่า
ครับผมแน่นครับ
ทั้งโคศก ก็คือสิแล้วภารกิจส่วนตัว
โอ้มัดไว้อย่างดีเลยบ่ยานหายเลยเนี่ย
ครับผม
ที่เลย
อันนี้พี่ครับไง
ขอโอน
เอ๊ะ
อันนี้เราเป็นของใหม่ครับนี่
โอกาสใจเสียง
โอ้นี่ป่ะ
ไปทั้งโคศกประจำ
ครับ
อันใหญ่
งาน
อันนี้เป็นไม้คูน
แต่เมื่อนี้เป็นเมื่อ
ไม่คูณ
ครับผม
สุดท้ายให้เพิ่นเอาเต็มที่เลย
โอ้ไม่คูณเกี่ยวแบบนี้มีติ
นี่ครับผม
ไปแล้วก็คิด
อืม
ลงลงมาคาระผม
ฮอดจังสิเชิญมาอีก แต่ก็คิดฮอด
นะโมพุทธายะ นะ
แต่ก็หมานเบิ่งสักวันเบิ่งหมานหรือ
มะอาอุ
โอ้นะโม
บ่หมาน
จะเป็นแคล้วคลาดครับ
พุทธายะ
นะ
ลงอักขระ
พยายามใส่พยายามของเมื่อก่อน อันว่าหมานจะคือพวกสมดี
ของดีครับของดีก็มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
มีแนวรอ
ครับผม
ใส่ตุ้มนี่ก็มีห้ำมีแนวรอที่ปลายเป็นเขา แต่ใส่ไว้ซื่อๆนี่ว่าเขาจังนั้น
อันนี้เขาทำอาชีพอัดกรอบพระครับ
เบิ่ง
เขาเดินทางหาสาย
คุณภาพของพวกสมมื้อนี้ล่ะก็สิแสดงเต็มที่
อัดกรอบพระโดยเฉพาะ แล้วก็มีของขลังอีกมากมาย
เช่นรอบเบิ่งล่ำน้ำกับอนุญาตให้รอบล่ำได้
ตรงนี้ก็เพียบเลย
เทพศิวะครับ
เทพศิวะ
ครับผม พระความศีลนะครับผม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 ไอ้สัทธาเทพศิวะเอื้อนครับผมเพราะว่า
อ๋อ
เป็นเทพแห่งความศีลครับเอาเอาแกะพระอย่างนี้มัน
อ๋อ
ง่าย
ความสวยงามบ่
ครับ ครับผม
อันนี้คือเนื้อ
เป็นง่าครับผม
เนื้องาป่ะนะ
มีง่ามีกระดูกครับผมมันมีหลากหลากหลายครับ
อืม
ครับ แต่แม่กุดดิมก็มีครับ
โอ้
ครับ
เจ้าแม่กวนอิม
ครับ อันนี้จะเป็นสาลิกา
สาลิกา
ครับผม
เนื้อง่าป่ะเนี่ย
ง่าครับผม
อ่า
นี่กระดูกเป็นลักษณะนี้ครับกระดูกมีกระดูกมีง่า ครับกระดูกเป็นเนื้อมันพุ่น
กระดูกกระดูกยังไง
กระดูกสร้างครับ
กระดูกสร้าง
แม่นครับ ครับครับ
สิ
ครับ
เขาดูชัดๆ
เนื้อมันพุ่นครับ นี่ต่างกันครับมันเบิ่งง่ายครับ
นี่เนื้ออ๋อเนื้อมันพุน
ครับผม
มันสิสังเกตได้เนาะ
ครับผมอันนี้เป็นนี่ง่ากลายเป็นหินครับนี่
นี่แล้วงากลายเป็นหิน
ครับผม
นี่งากลายเป็นหิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้
ฟอสซิลนะ
วางวางวางโฟกัส โอ้นี่งางางาสร้างน้อยติ
ไอ้สร้างโต๊ะเมครับขนายอื่นขนาย
สร้างตัวแม่ เขาเอิ้นขนายป่ะ
ครับผม
อืม
คือว่ามันดูดนนะ
เดี๋ยวถ่ายไปทำ ถ่ายไปทำหน้าปกคลิปก่อน อันนี้ไปทุกไปทุกงานป่ะครับหรือยังไง
ไปภาคอีสานผมเรียนทั่วมันครับผมหอน้องค่ายนครพนม
ขอให้มีงานแม่นป่ะไปขายตามงานนั่นสิป่ะ
บ่ได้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 เรียนทำงานครับเรียนในหมู่บ้าน
อ๋อแล้วแต่อยากไป
ครับ
เออ
แฟนดิแป้งหรือเปล่า แฟนมึงหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้งาช้างกลายเป็นหินครับผม สวยงามมากครับ เนอะอันนี้สมมุติว่าถ้ามีคนบูชาเนี่ยปล่อยเท่าไหร่เนี่ย
แปดพันครับผม
แปดพันราคาแปดพันนะครับถ้าใครสนใจเด้อติดต่อได้ที่ไหนครับนี่โทรได้ที่ไหนเบอร์โทร
ในเฟซบุ๊กแล้ววันมีโชค
ฮะ
เอ้ในเฟซบุ๊กบุ๊กวันมีโชค
วันวิโชค
วันมีโชค
วอนมีโชค
ครับผม
วอนวอนเป็นว่าวอนมีโชคมันวะ
วันวันมีโชคครับผม
วันมีโชค
ครับผม
วันโอ้วัน
คือเป็นซื้อของผมคือว่าผมเป็นนักมวยครับ
เอ๊ะนักมวยเก่าบ่
แม่นครับผม
ค่ายไหนหน่อยเนาะ
สอลงวิไลครับผม
สอลุงวิไลนักมวยเก่าอดีตนักมวยบ่เนี่ย
ครับผม
โอ้ส่งคือได้ส่งคือได้มาดก็ได้
ครับ
ส่งคือนักมวยอยู่
ครับ
ให้ได้จังเศร้าต้อยละบัดนี้
อันคือว่าค่าแรงมันบ่ได้ไหมมันผมประกบครูบ่ได้ตะกี้มันเป็นมวยวัดเนาะมันบ่ได้
เออ ก็เลยหยุดไป
หยุดไปครับผมมัน
ก็เลยออกมาเปลี่ยนอาชีพเป็นบ่ วันมีโชคเนาะ
ครับผม
โอ้จะได้ ผู้ใดสนใจก็เข้าไปสอบถามทักทายกันได้นะครับ สนใจผ้าไหมมีหมด
นี่ละครับ
โอ้เพียบเลยครับผม
ฮัลโหลเช็ค
ของผมชอบของแปลกๆของแปลกๆ หลวงพ่ออุลตร้าแมนบ่มีมันบ่
ผมมีครับ
<laughs> นี่นี่มันจะเป็นของแบบลักษณะแบบว่า
น่าดูหน่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอนะครับ
ฮัลโหลเช็ค
ก็ต้องดูเอาเด้อครับของแท้ของจริงเราก็ต้องดูพิจารณาเองอันนี้พวกเราไม่รับประกันเพราะไม่เกี่ยวกัน
ท่านที่เที่ยวทางเวิร์ให้หาหกบังหัว ท่านที่เที่ยวทางไก่ให้โป่งให้มีพร้อม ท่านเที่ยวทางหน้าให้หากิ่งไม้ใหญ่
<laughs> เราไม่ได้โฆษณาขายเด้อให้เจ้าตัวเขาขายเองครับ ไม่เกี่ยวนะ
ใส่น้ำไว้เต็มบังท่านคอยไป
โอ้นี่ อันนี้คือ
กิ่งว่าไม้บังในคือตัว
คุณสร้างครับ
หืม
เฮา
คุณสร้าง
วัดตาสงสารใหญ่ยาวทางเนิน
คุณสร้าง
กองบุญสร้างกุศลแห่งคิดทำ
คุณช้าง
ทางหน้าพุ่นบัดยังกว้างกว่าหลัง ดินนั้นเป็นที่ตั้งพระนูใหญ่บังหัว
โอเค
ทางเป็นเสบียงใส่โป่งให้มีพร้อม
อันนี้เด้ไม่ยังไง
แม่ที่ไก่ยาวเงินภาวนาตัก
นะครับ อันนี้
อำพันบ่
น้ำใส
ครับอำพัน
ไก่ปันไว้
อำพัน
กับบรรยานทางที่บ้านนั่น
หายากครับ
โอ้มันหายากแล้วเนาะ
คือเป็นพ่อแม่เอ้ยอ่ะกราบนมัสการ
ครับ
เออ
นะคะ
มีกินเนี่ยว่าเหมือนของแท้เลยมีกินเลย
พระครูประสิทธิ์กิตติสา นะคะ
ต้นยังนี่ได้จากต้นยัง
รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผมไอ้ ได้ได้มาจาก
พระสุ วาสพระอารามหลวงนะคะ
พระอาจารย์มาให้ไหมครับพระอยู่ในอยู่ใน
โอ้
ประธานจัดงานฝ่าย
ถ้ำอยู่ในถ้ำเนาะ
เพิ่นให้มา
สงฆ์นะคะ
ครับผมไว้
แล้วก็กราบนมัสการนะคะ
บูชาเพิ่นมา
บูชาเพิ่นมา
พ่อแม่ครูบาทุกรูปนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็
อำพันใช่ไหมอำพันโอ้สวยงามครับ สีสวย เดี๋ยวสะท้อนแสง
อันนี้มันเดียครับความมันเดียนะครับ
สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่เคารพรักทุกท่านนะคะเอามือนี้เนาะ
เขาเอ้ยแสงแดดถึงแสงแดดครับ
เป็นมือสุดท้ายท้ายสุดในการทำบุญนะคะ
มันจะเป็นแบบนี้เห็นปะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะคะ ทุกท่านนะคะ
อันนี้ตอนนี้อยู่ในงานวัดนะครับก็
หมู่บ้านตำบลของเรานะคะ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ
ญาติธรรมต่างๆเนา
อ่านะครับ
วัดศรีสุขบ้านหนองจามนะคะวันนี้
อันนี้คืออำพันครับผม โอ้
อ่ะสูบปลาก่อนแล้วพี่น้องจ๋า
สวยงามสวยงาม หอมหอมหอมของแท้ของแท้
เออสูบปลาก่อนแล้ว ท่านพระผู้ประจิตอีสานเพื่อนมาตั้งเครื่องสูบปลาได้นี่เอามันก่อนแล้วผู้ใดที่มาจับเอาตะข้อปลาโด
เบี้ยแก้ อันนี้คือ
เออมาจับเอาปลาห้าวปลาดุก
ตะกรุดไอ้ตะกรุดไอ้เงินกับทองครับมันแต่ว่าผมโมโหจักว่ามามาแต่ที่ไหนแต่ว่า
ตอนนี้ บุญคอศีลมัน
อ๋อ
พอแล้วพี่น้องจ๋า
เพราะอาจารย์นะโมโหจักนะเพราะว่า
รีบเร่งเร็วไวออกมาวันนี้เป็นวันสุดท้าย
จำไม่ได้
ท้ายสุดในการทำบุญนะคะ
อันนี้ก็มีครับอันนี้ก็นี่
มีวันเดียวมีวันสุดท้ายเท่านั้น
อย่างอีเปอร์หรืออีหยัง
อย่างครับ
ที่ท่านจะได้ร่วมทำบุญนะคะปิดทองลูก
อีหยัง
หายปืนครับ
นิมิตนะคะ ถ้าผู้ใดพระท่านเนาะพระได้ปิดทองลูกนิมิตจะเสียโอกาสเป็นอย่างมาก
ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
อีกร้อยกว่าปีที่ประเทศอีกที่คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ที่ไปติดต่อทางเฟซเด้อ แล้วเบอร์โทรล่ะ
ฮะ
เบอร์โทร
ท่านทำแล้ววันแรกวันที่สองวันที่สาม
เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดหกห้าแปดเก้าหกครับผม
วันนี้เป็นวันที่สี่
ศูนย์หกหนึ่ง อ่า ใครสนใจอะไรก็โทรถามติดต่อกันต่อรองราคากันเองนะครับพวกเราไม่เกี่ยวนะ
เพื่อนเพื่อนว่าบุญก่อนศีล เมื่อนี้มาขอดใจคุณพ่อคุณแม่จ๋า
พวกเราพวกเราแค่สื่อสารครับผม
มาขอดใจบุญก่อนศีลเนาะ
ครับ ใครดูกันเอาเอง
ทำบุญอีกหนึ่งรอบนะคะเริ่มตั้งแต่บูชาพระไตรบูชาขนมจีน
นี่เคยหายป่ะ สมมติว่าเฮาเฮา
ต่อยอดพระป่าลอยฟ้านะคะ
จับหลายๆคนเนี่ยมันเคยหายป่ะ เบิ่งท่านป่ะ
บูชาวัตถุมงคล
บ่ทันครับ
มันกับบ่ท่านแหละเนาะ
นะคะ
มันหายอยู่แล้วพี่แต่ว่ามันมีคนดีคนบ่ดีเนาะ
คุณพ่อคุณแม่ มาเริ่มเอ็ดอีกนี่เป็นมื้อ
เออจังว่า
ค้าขาย
สุดท้ายนะคะ
คือยังของพี่ขายมันมันมันมีหายเด้
ทำบุญครั้งสุดท้ายในการปิด
เออ
พอพี่ยิบหายสินะ
ทองลูกนิมิตโอ้
เออ
ของผมเนี่ยเออหายไปคือว่า
ยแม่เฮ็ดแล้วโอ้ยเมื่อวานคนละมือกันนะคะ
เขาเอาไปแบบบ่ดี มันก็บ่ดีคือเก่าหรอกครับผม
ทำบุญแล้วทำอีกสะสม
อ่ามันก็บ่เกิดประโยชน์เนาะ
แม่นก็บ่ประโยชน์บ่มันมันบ่ขังนะ
ทะเบียนบุญไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
ครับ
ขอ
แม่นดีหรอก มันกับ
แจ้งกำหนดการคร่าวๆของวัน
อยากได้ให้ขอ
เออ
นี้นะคะ
เออ
จริงๆคนถือของขลังเนี่ยเขาบ่ค่อยรักดอกเขาสิ
วันนี้เป็นวัน
แม่นครับ
เขาสิ
สุดท้ายท้ายสุดในการทำบุญนะคะ
ขอกับบ่ท่านก็ แลกเปลี่ยนหรือขอซื้อนะ
ครับผม
วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อย
ฮะ สวยงามอันนี้กลัวนาโดนเหมือนกันแต่เนี่ย
หกสิบแปดนะคะขึ้นเจ็ดค่ำนะคะเดือนสี่
หน้ารุ่นไอ้เพชรไหมครับพี่
อันนี้
นะคะ
รุ่นไม่เตะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
แม่นครับแต่ว่าเป็นเนื้อหน้าดุนเก่าแล้วมันมันผูมันครับเหมือน
ขอประชาสัมพันธ์
อ๋อ
เขาเอามาอัดใหม่
ไปถึงเจ้าภาพมีดตัดหวายนะคะ
อ๋อเอาผงเอาผงเดิมเอาผงเดิมมาอัดกรอบ
ท่านที่เป็นเจ้า
แม่นครับ
ใหม่อัด
ภาพมีดตัด
แม่น
อัดพิมพ์ใหม่
หวาย
คือให้ส่งรูปรูปเพื่อเก่าให้
ให้เข้ามาที่
อ๋อ
มันดูดีเก่า
วัดของเรานะคะในอุโบสถแห่งนี้
อ๋ออันนี้คือหนังยังครับเนี่ย
บ่เกินสองโมงเช้า
น้ำประกำไม่ครับเฮ็ดไม่
หนังประกำอันนี้กันใหม่
แม่จ๋า เพราะ
อ๋อมี
ครับตัวตัวใหม่
ว่ามันมีพ่อมีดตัดหวาย
อันตัวอ่านตัวข้างในอันของเก่า
ของแท้
เล็กนะคะมีดตัดหวาย
อันโตทั้งนานของเก่าเตะ
แม่นครับ
บริวารไม่เกินสามโมงเช้า
อันนั้นของแท้ใช้งานจริง
ครับผม
เราต้องมาก่อนสองโมงเพื่อจะมา
พัดการขอบสร้างมาแท้แต่ว่าอันนี้มันคือแบบจำลองมานะครับผม
อ๋อจำลองมาปลุกเสกมา
ครับผมบุกเสกมา
แต่อันนี้คือประสบการณ์มีจริงนะครับ
แม่นครับ
ประสบการณ์มีจริงของช้างจริงนะครับ
ครับ
ท่านใดสนใจก็โทรตามนะครับ ประสบการณ์จริง อันนี้คือถ่ายกันสดๆนะครับเสียงมันจะรบกวนหน่อย อันนี้เด้อถ้าใครเจอ
อ่ะจ้ะ
นะครับเขาจะไปตามี
มีข่าวด
นะครับ
มีข่าวดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดผมยาวนะ
อ้าวขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
อ่าเมื่อนี้มีโรงงานตัดผมฟรีนะคะมาตัดผมให้ฟรีนะคะ
ครับ อย่าลืมติดต่อกันเองนะครับไม่เกี่ยวกับผู้เล่านะครับในเรื่องนี้ก็คุยกันเองราคา ท่านชอบมากน้อยแค่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ อืม โอ้โหกุมารทองแนวนี้ก็มีติ
ครับกุมารหลุดโลก
กุมารดูดลก ของแปลกครับของแปลก
ดูโชคดูลาภนะครับ
อืม